โอ้
ตายแล้วไปขึ้นได้บ่มัน
ทุกข์ยากเนาะ
ลำบากเนาะ
เซา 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 เซาปลูก เซาปลูก เป็นจั่งใด๋ล่ะบัด โอ้ ดีแขวเด้อ นักหลายเด้อ แบกอีก แบกอีก โอ้ กำลังเอา ผู้แบกอีก ตาย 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 ลำบาก ไปหาปลูก เซา เซา เซา
แปลงหากิน
ไปหาปลูก ตาย ตายโลด
รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเซา
เป็นไง เป็นไง
เป็น
ยกขึ้นข้าง ข้าง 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 ข้างพี่ โอ้
บริษัท
เซา เซา
บ่ต้องขัด บ่ต้องแข่ง แต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่า วงประชุมคือพา
โอ้ ไจแอ้น คักขนาดครับ
พร้อมครอบครัว ยาสุคืนฮอดบ้าน ยามบ้านปลาย ให้ปลูก ให้สร้างไว้ คิดให้ทั่ว อย่าถ้ามื้อรวย จั่งสิอวยไปสร้างตัว บ่มีครอบครัวแม่และพ่อ รอคอย
ไจแอ้น ปาด ปาด ไจแอ้นเบอร์ 1 เนาะ ปาด ครับ พันเจ็ด ใส่ปุ๋ยจักเทื่อนี่ครับ ใส่ปุ๋ยจักเทื่อนี่ เทื่อเดียว ปาด <laughs> เออ ปาด นี่ หน่อยหนึ่งเต็มรถแล้วเนาะ โอ้โห ครับ